ถ้าคุณรู้สึกหมดไฟทำยังไงดีครับ จริงแล้วคนที่รู้สึกหมดไฟเนี่ยมันมี 2 แบบนะครับ 1 คือเป็นคนที่เป้าหมายมันรู้สึกไกลเกินเอื้อมเกินไป เหมือนกับโอ้โหคุณจะปีนภูเขาเอเวอเรสต์แล้วคุณรู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อมมาปีนเท่าไหร่ก็ไม่ถึงปีนเท่าไหร่ไม่พ้นตีนเขาสักทีนี่คือข้อที่1ฮะ ข้อที่ 2 คือคนที่รู้สึกว่าเป้าหมายมันเล็กเกินไป แล้วรู้สึกว่ามันก็ผ่านมาแล้วอะคุณอยากจะได้เดือนละมันก็เดือนละล้านแล้ว จนคุณรู้สึกว่ามันหมดไฟอะนะครับคือเป้าหมายมันถูกพิชิตไปแล้ว แก้ยังไงแบ่งแยกเป็น2เคส เคสแรก ในกรณีที่คุณรู้สึกว่าเป้ามันไกลไปโหภูเขาเอเวอเรสต์มันไกลไป วิธีการคือให้คุณซอยเป้าย่อย ให้คุณมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปได้ โอเค คุณอาจจะตั้งเป้าที่จะขึ้นไปยอดเขาเอเวอเรสต์แต่มันยังขึ้นไปไม่ถึง คุณก็บอกว่าไม่เป็นไร เป้าย่อยลงมาหน่อย ขอแค่ไปจุดพักกลางทางจุดพักแรก โอเค มันยังพอเป็นไปได้ สมมติคุณบอกว่าตั้งเป้าเดือนละล้าน มันดูแบบไกลเกินเอื้อมขอเดือนละแสนก่อนแล้วกัน เอาให้มันพอตั้งเป้าได้ก่อนเห็นไหมนี่คือการซอยเป้าลงมาครับ ถ้าเป้าหมายคุณใหญ่เกินไปจนกระทั่งรู้สึกท้อรู้สึก ไปไม่ไหวทีให้ตั้งเป้าให้ย่อยลงมาครับ กับ2ครับคือถ้าเป้าคุณมันเล็กเกินไป รู้สึกว่าเฮ้ยมัน พยายามที่จะ ทำแล้วมันก็ทำสำเร็จแล้ว นะครับ อย่างครั้งแรกที่ผมเคยตั้งเป้าว่า ได้สักเดือนละแสนซึ่งเดือนละแสนก็สำเร็จแล้ว ได้เดือนละล้านเดือนละล้านก็สำเร็จแล้ว พอเป็นเดือนละ10 ล้าน10 ล้านก็สำเร็จแล้วครับ คือพอมันแต่ละยอดมันถูกพิชิตพิชิตพิชิตได้แล้วเนี่ยนะครับ วิธีการคุณต้องเปลี่ยนคู่เทียบ แสดงว่าสนามที่คุณเล่นมันเล็กเกินไป คุณเป็นตัวใหญ่สุดในสนามพูดง่ายคือ คุณเป็นตัวใหญ่สุดในอำเภอคุณแล้วอะ คุณทำไง คุณต้องไปเล่นระดับจังหวัดแล้ว ถ้าคุณเป็นตัวใหญ่สุดในระดับจังหวัด คุณต้องไปเล่นทีมชาติแล้ว คุณเป็นใหญ่ในทีมชาติ คุณต้องไปเอเชียนเกม ใหญ่ในเอเชียนเกมคุณต้องขึ้นโอลิมปิกแล้วนะ เห็นไหมคือให้คุณเปลี่ยนคู่เทียบครับ ถ้าคุณคิดว่าเป้านี้โอเคมันน้อย มันรู้สึกมันน้อยมาแล้วรู้สึกมันพิชิตง่าย เปลี่ยนคู่เทียบ เปลี่ยนคู่วิ่งครับ ถ้าวันนี้คุณวิ่งไปข้างๆมันก็เช้าคุณเริ่มไม่ค่อยอยากจะสู้แล้วถูกป่ะ สมมุติว่าคุณทำงานอยู่ในบริษัทนี้แล้วคุณก็เป็น top sales แล้วอะ คุณก็ทำมาสักพักคุณก็เป็น top sales แล้ว คุณก็ดีสุดแล้ว ในองค์กรคุณนั่นแปลว่าคุณต้องย้ายที่อยู่แล้วครับ คุณต้องเปลี่ยนสนามแล้วเพราะสนามนี้มันง่ายเกินไปละ นะครับ คุณตั้งเป้าเดือนละล้านมันได้แล้วอะต้องเป็น10 ล้านแล้วต้องเป็น100 ล้านแล้ว ถูกไหมครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณท้อแท้คุณถามตัวเองว่าคุณท้อแท้เพราะอะไร เพราะเป้ามันดูไกลเกินเอื้อมเกินไป หรือว่าเป้ามันเล็กเกินไป ถ้าเป้ามันไกลเกินไปให้ซอยเป้า ถ้าเป้ามัน ชนะแล้วมันทำได้แล้ว ให้ขยายเป้าให้เปลี่ยนคู่เทียบครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ฮะคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน 7:30 นตรงเป๊ะ จะมีคลิปความรู้ครับไม่ว่าจะเป็นการตลาด คลิปการขาย คลิป mindset คลิปการพัฒนาตัวเองครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามที่@Bank Supakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยดี และคุณจะไม่พลาดสักความรู้ครับ